สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้พี่เชอนะคะจะมา แนะนำวิธีการนวดหน้าด้วยว่านหางจระเข้นะคะว่านหางจระเข้ที่บ้านของเราปลูกไว้และมีนะคะนำมานวดหน้าของเราให้ผิวหน้าของเรากระชับเต่งตึงนั่นเองนะคะมาค่ะพี่เชอจะแนะนำการนวดหน้าให้ดูนะคะว่าวิธีนี้มันได้ผลนะคะและช่วงนี้พี่เชอเป็นสิว ไม่มีหัวตรงนี้และตรงนี้นะคะทุกคนมันจะเป็นรอยดำๆนะคะเดี๋ยวเราจะมานวดกันค่ะเห็นไหมคะผลจากการที่เรา นวดนะคะทุกคน เราใช้สมุนไพรใกล้ตัวที่บ้านเรามีนะคะมานวดกระชับกันค่ะ อันดับแรกปอกก่อนนะคะ ปอกยังไงใช้มีดอันนี้ค่ะสะดวกค่ะปอกไปเลยนะคะ นวดหน้าเราก็ต้องอยู่ในห้องหน้านะคะนวดหน้าเราก็ต้องอยู่ในห้องน้ำนะคะอ๋อมันจะมียางหรือไม่นะคะให้ทุกคนน่ะกรีดตรงด้านข้างตรงนี้ออกนะคะยางมัน จะหมดไปนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมานวดกันเลยนะคะ ปกติพี่เชอใช้ตัวนี้นะคะปกติพี่เชอใช้ตัวนี้นะคะ แต่วันนี้จะใช้ว่านหางจระเข้สดนะคะ มันเป็นสมุนไพรใกล้ตัวเรานะคะทุกคนต้องมีติดบ้านไว้นะ อันนี้ค่ะ ก็คือ เรานวดหน้าอาทิตย์ละ3ครั้งนะคะวันเว้นวันได้เลยนะคะถ้าเราขยันแล้วก็สามารถนวดทุกวันได้เลยนะคะ พี่เชอก็นวดวันเว้นวันเหมือนกันนะคะพี่เชออายุ43แล้วค่ะ43แล้ว แล้วก็ต้องบำรุงผิวหน้าเราเป็นพิเศษนะคะทุกคนนวดให้มันไม่กระชับหย่อนคล้อย ไม่ใช่สินวดให้มันกระชับนะคะไม่หย่อนคล้อยนะคะโดยเฉพาะช่วงแก้มของเรานะคะ แล้วก็ นวดนวดคึงๆไปนะคะเสร็จแล้ว ว่านหางจระเข้เขาก็จะมีความลื่นๆของเขานะคะก็จะมีความลื่นๆค่ะ เสร็จแล้วมานวดกันเลยค่ะนะคะ กำปั้นวนวนวนไปค่ะ กำปั้นก็ชุบน้ำก็ได้ไม่ชุบน้ำก็ได้เพราะว่าว่านหางจระเข้เนี่ยมันลื่นอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะกรอบหน้าเรานะคะแล้วก็นวดขึ้นไปค่ะ พี่เชอรี่ทำคลิปให้ทุกคนดูเผื่อเป็นแนวทางนะคะ เนี่ยตรงกลางตรงนี้นะคะ พี่เชอรี่จะเป็นคนมีแก้มนะคะพี่เชอรี่ก็จะนวดขึ้นไปนะคะแบบนี้ นับไปเลย10 ครั้งนะคะ ตรงนี้นะคะใช้2นิ้วนี่ค่ะลูดเข้าไปนะคะ แล้วก็ลูดตามแล้วก็หยุดไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้หยุดไว้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ตรงหน้าผากของเรา การนวดก็เป็นการเขาเรียกอะไรผลักครีมเข้าใบหน้าของเรานั่นเองนะคะผลักครีมผลักเซลล์วิตามิน ต่างๆเข้าสู่ผิวหน้าเรานั่นเองนะคะ การนวดแบบใช้สมุนไพรที่บ้านเรามีนะคะเราก็ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะคะเพราะว่าหากจะซื้อเซรั่มดีๆสักขวดหนึ่งนะคะราคาก็จะหลักพัน อัพอยู่นะคะ แล้วก็หาสมุนไพรนะคะที่บ้านเรามี นะคะ นวดไปนะคะ เสร็จแล้วก็ฝั่งนี้ ตรงนี้ก็ ที่ตาก็คลึงหน่อยนะคะคลึงมันขึ้นไป คลึงขึ้นไปแบบนี้นะคะ ข้างมัน ใช้ตรงนี้นะคะ กดลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ค้างไว้นิดนึง หน้าของเราก็จะกระชับได้รูปนะคะ ถ้าเราไม่นวดหน้านะคะ หน้าเราก็จะ เขาเรียกหย่อนยาน หย่อนยานตามแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะคะ เราก็ไม่มีเงินที่จะไป ฉีดโบท็อกซ์ร้อยไหมศัลยกรรมอะไรแบบนั้นนะคะ เราไม่มีเงินไงคะ <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าเงินสมัยนี้หายากค่ะ พี่เชอรี่ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นผงล้างหน้านะคะ เป็นออร์แกนิกนะคะ ไม่มีส่วนผสมของสารเคมีนะคะ นวด ตัวนี้นะคะทำจากข้าวนะคะ เป็นข้าว เป็นผงข้าวผสมกับ กาวเครือนะคะ กาวเครือผสมกันนะคะ ตัวนี้เป็นผงพอมันโดนน้ำสารวิตามินต่างๆก็จะออกมานะคะ แล้วก็นวดไปด้วยนะคะ มันก็จะทำให้ผิวหน้าของเรากระชับเต่งตึงนั่นเองนะคะ พี่เชอก็จะทำวันเว้นวันแบบนี้ค่ะ เมื่อก่อนหน้าพี่เชอนะคะ จะแบบเป็นคนมีแก้มแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ รู้สึกว่าไม่ชอบใบหน้าไม่ชอบแก้มตัวเองเอาซะเลย เราเห็นคนอื่นมีใบหน้าวีเชฟนะคะ เราก็อยากมีบ้างนะคะ เราก็อยากมีบ้าง ก็นับไปเลย10นะคะ แล้วก็วนกลับมา กดลงไปด้วยนะคะ ไม่ใช่รูปไร้เฉยๆนะคะ กดลงไปนะคะ ตอนนี้ก็วนมาอย่างนี้